ครับนักเรียนครับตอนนี้นอกจากเมื่อสักครู่นี้เราได้ดูตู้ main นะครับตู้ L เอ่อ เอ็ม ดี บี แล้วตอนนี้เรามาศึกษาอีกตู้หนึ่งซึ่งเป็นตู้ที่อยู่ด้านข้างตู้ เอ็ม ดี บี นะครับ คือตู้โหลดเซ็นเตอร์นะครับ อันนี้คือตู้โหลดเซ็นเตอร์ ตู้โหลดเซ็นเตอร์นี้จะเป็นตู้ที่ใช้ในการตู้ตู้นี้ตู้โหลดเซ็นเตอร์นี้จะควบคุมระบบไฟฟ้าชั้นล่างทั้งหมดนะครับ โดยที่ก็จะมีเซอร์กิตเบรกเกอร์สามเฟส มีไฟทั้ง สาม เส้น ตู้นี้จะต่อจากตู้ เอ็ม ดี บี มานะครับอันนี้จะเป็นเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด ห้าสิบ แอมป์สามเฟสนะครับนะห้าสิบ แอมป์สามเฟสตัวนี้คือโมเดลเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์โมเดลเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์นี้จะต่อระบบไฟสามเฟสมายังตัวเบรกเกอร์ย่อยนะครับ พวกนี้เขาเรียกว่า plug on circuit breaker เป็น circuit circuit breaker ย่อยที่เป็นแบบขาเสียบนี่ครับนะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือเฟสที่ หนึ่ง เฟสที่ สอง แล้วก็เฟสที่ สาม จะต่อมาให้กับจุดทั้งนี้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เวลาเราต้องการที่จะ off on นะครับนี่เรากดตรงนี้ครับ อันนี้ off กด on on คือในตำแหน่งยี่ห้อหรือด้านด้านที่มีรายละเอียดนะครับ อันนี้คือเราต้องการจ่ายไฟเรากดไปที่ on ไฟมันจะจ่ายไปยังจุดต่างๆของระบบทั้งหมดนะครับตรงนี้เวลาตัดวงจรมันก็จะจะจะตัดวงจรโดยอัตโนมัติ ตัว Plug on Circuit Breaker รุ่นนี้จะไม่มีตัวแสดงจะไม่มีตัวแสดงการตัดนะครับ ถ้าตัดปุ๊บมันก็จะ off ธรรมดา เวลาเราต้องการใช้งานคือเราก็แค่สับ on มันก็จะสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือจุด neutral neutral จะไม่มีไฟนะครับนะ neutral จะไม่มีไฟนะ neutral จะไม่มีไฟ อันนี้อัน neutral อยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือ neutral อันนี้คือ ground อันนี้คือ ground ระบบนะครับเป็นการต่อ ground ลงตู้เวลาเกิดไฟฟ้ารั่วต่างๆ จะลงที่ตู้นะครับ ตัวนี้จะควบคุมชั้นล่างทั้งหมด ถ้าเราสับตรงนี้ลงระบบไฟฟ้าชั้นล่างทั้งหมดจะดับหมดนะครับ อันนี้คืออตู้โหลดเซ็นเตอร์ที่ใช้ในการควบคุมระบบไฟฟ้าค่อนข้างจะมาตรฐานในระบบไฟฟ้าภายในโรงงานครับ